กินข้าวกันค่ะ
มากินข้าวเร็ว มาเร็ว สะเดาด้วย พริกปลาร้า
ปลาดุกแดดเดียวปลาทูทอด น้ำพริกปลาร้า
อืม
สะเดาลวก แกงป่าแล้วก็มี มะละกอสุกด้วย สะเดาขมไหม
อร่อย
ไม่เคยขมเลย
เอาอีกแล้ว พักนี้ไม่รู้เป็นไงมีแต่คนหลอกให้กินสะเดา แม่กินสะเดาน้ำปลาหวานนะบ้านนี้กินน้ำปลาหวานไม่เป็น กินเป็นแต่พริกปลาร้า
อืม อืมก็ อืมอร่อย
มะม่วงเบาอ่อน
มาเร็วมา
ยังขาดอยู่หนึ่งสาวนะ กำลังซักผ้าอยู่ไม่ยอมมากิน
อืม
ปีนี้โชคดีหน่อยนะ มีมะละกอสุกกินตลอดทั้งปีแน่ๆสามต้นเป็นร้อยลูก
อืม
สามต้นต้นละเกือบร้อยลูก
อืม
แต่ว่ามันสูงใกล้จะถึงเมฆอยู่แล้ว
อืม อีกหน่อยคงต้องขึ้นหลังคาบ้าน สอย
เนี่ยฟันดีๆอ่ะกินได้นะเนี่ย สมัยก่อนน่ะ กินหมดเลยก้านมันน่ะแข็งๆก็กินได้
มันกรอบนะ ตอนนี้มันก็กรอบดีนะ
โอ้ยเบยอย่ากัดยาย
ไม่ไหวฟันอย่าเบ้ ไปเถอะไปเถอะ นี่จะไม่แม่นะ
อร่อยแน่ๆค่ะ
อืม อร่อย